เราจะหากินตามดอกผักตบครับผม ชนแก้ว กินได้เลยเนี่ยเอาไปลวก
แม่นอยู่อีดิ
แต่น้องแหกสิพามาลักป่าวัดครับ
ครับผม รับป่าน้องแกไส้
น้องแอนไส้วันนี้
เอ้ยแม่น
สิว่าจมผักตบนี่แหละครับ โอ้หนองใหญ่เลยสาวกำลังเล่นน้ำอยู่ครับ เห็นนิดเดียวครับ เดี๋ยวกินอยู่นี่เลยริมน้ำเลยมื้อนี้นี่ครับตั๊กแตนเหงา จำไปถามน้องว่าตั๊กแตนเขา โอ้แมนปิงเขาห้ำเขาว่าให้กินเลยครับผมตอนนั้นโมแมนหรอกครับเป็นค่านิยมแบบผิดๆครับผม เห็นใหญ่แห่งแสบด้วยนี่ครับเพราะว่า อุณหภูมิในร่างกายเขามันร้อนเดี๋ยวปีกมันก็ออกมาอยู่แล้วครับจะมาหากิน สัมขาชีวิตหนึ่งเนี่ยปล่อยไปครับ
นี่เฮ็ดน่ากลัว
แต่ก็เป็นดีครับเฮ็ดให้คนมีความหวัง คันมาบ่กินอันนี้แล้วมันสิออกก็บ่ออกจักเที่ยให้แล้วบัดนี้ นี่เบ็ดมันมา โอ้ย
มื้อนี้พี่ดอกไม้
เอาให้คุณครับ
ดอกไม้กระถางดอกไม้ให้คุณบ่
เมื่อหลายในละมุนพ่อขวดบ่
โอ้เบิดสองสามกลุ่มแล้วครับไอ้
โอ้
แต่เศร้านะ
มาทาน หาแนวเห็ดยากเนาะไข่หอยก็ตายแล้วนี่เดี๋ยวลงน้ำก่อน
รีแลกรีแลกมันหยุดสุด
นี่ทรมานสัตว์
มันหยุดสุดขีดนะ
แม่นพี่น้องครับ
มันหยุดสุดขีด หาแนวเฮ็ด
อย่างแนวมันตรวจตอดมือแล้วแต่น้อยเคยถึกตอดมันงอดน้ำก็มีเด้ระวังเด้อนี่ จังใส่เสื้อขาวมาว่าทีนี้
อ๋อผมสูงให้ตีนมันนะ
อุ้ยไม่นี่ ให้มักหอยเนาะ
เอาไปขึ้นมาไว้เลย
เอาให้มักหอยนะเอามักหอยนู่ใส่หอย
ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด
หอยท้องเร็วขนาดเลย
เนาะ แหกฝีมืออีหลีครับหอยมันงอนเขาเพิ่น เสื้อขาวม้วนเบิดล่ะ ไม่ เป็นได
หวัดหอยเลย
ใครได้เป็นลูกเขยนี่
เสียเสียเนี่ย
สบายเลยเออ ปล่อยปล่อย
ปล่อยยังไง
ปล่อยลงถุง
เสียมากเลยนี่
เห็นถุงไงนึง
เสียมากเลยนี่
เอารอเบิ่งเดี๋ยวมีอีกตัว นี่หอยได้ก้อยแน่นอน
หอยได้ก่อนแน่นอน
โอ้ยเขียดเขียดเขียดหน้า
เสียมากเสียมากเลย
เจ็ดไส้บ่เจ็ดได้
ซ้ำของเจ้าของแล้วนั่น
อะไรคะ หนึ่งก็ถาม
นี่ตัวเดียวครับ
เย็นได้หัวอยู่นะตัวหน่อย ตัวหน่อยอุ้ยเย็นเย็นโอ้นี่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 
เห็นว่าอยู่ดึดๆนี่เด้ปลาตัวที่
นี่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 
เอ้
สองก็เลย
นี่แม่เย็นไหมพอดีปีหอมนี่แม่
บู โอ้ยการมา
ปีหอมมันเนี่ยแต่ว่ามันจับยาก
มันงูเลย
มามามานี่
งั้น จับยากอีหลีเนี่ย
ล็อกคอนไปไหม
เอามามา
ล็อกคอยังไงเนี่ยทั้งตีนยุ้มทั้งเอามือยุ้มมันยังบ่อยู่อยู่นี่
เอาประคอบมาเอาประคอบก่อนเอาประคอบก่อน
อ่ะ
เอ้ย
ได้อยู่โอ้โอเคอยู่
มือล็อกคอนไว้นี่นี่ตัวหนึ่งปล่อยได้นี่
ปลาบูหน่อยปะ
บูน้อยก็ประมัดนี่มัด อืมปล่อยๆมันสิหายใจบ่ออก
อืม
ซึ้ง
โอ้โหมาใจบุญตอนนี้
มันใจบุญตอนหิวเลยเนาะ
พี่กิน
มื้อนี้ได้เยอะแล้วครับมีฮอดบักเข็งฮอดแมงดาโอ้โฮนี่ครับ
ปลาบูพี่อ้ายก็มีเลยครับ
ปล่อยเมื่อกี้นี่เด้ กุ้งนี่เด้กุ้งใสดีมากเลย
หมอ
กุ้งสูงกุ้งมือเสือปะ
นี่เอาหอยนี่ไปกินก้อยนี่
นี่นี่ละ
นี่มันตายมัน ก็นี่ละ
เออยูทูบยูทูบ
มัดปล่อยมันครับ
เปลี่ยนอยู่ปะถุงกุ้ง
ปล่อยก็บ่ใหญ่นำเขานี่
ไหม
แต่ให้ระบบนิเวศมันสมดุล
เอา เอาที่มาใส่
หอยเหรอ
หอยเชอรี่หน่อย
เฮ้ยเอียนใหญ่ตื่นเบิด
เฮ้ย
โอ้ยตกใจวัด
อุ้ยพู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหัวมาเอาหัวมาเอาหัวมา
เป็นไดเป็นได
โอ้ย
เอาหัวมาเอาหัวมา
ตัวใหญ่เอาหัวมันเข่าแยงก่อนมัน
สองอยู่ตัวนี้
เอาหัว
มันมืนไหม
เฮ้ยเขียดเขียดเขียดสิเต้นเด้นั่น
มันถอยหลังพร้อมเลยเห็นไหม
บ่เป็นยังบ่เป็นยังบ่เป็นยัง
เอาเขียดแน่นี่
เสีย
นี่ดิ
เครียดยังเนี่ย
ลาเขียดแซ่บนั่นเขียดภูเขา
<laughs>
เอาเอาเสยแหมแซ่บเด้แหม โอ
บ่เมียนมัน้กินบ่ได้
ปล่อยโลด
ยกก่อนเถอะ
กินได้กินได้กินได้
ได้กันสิกิน
กินได้ลอกหนังอ่ะ
เฮ้ ยกก่อนเถอะจะเอากลับแล้วนี่
เด้อเพิ่นยกเลยโอ้ย
ไอ้ดูว่าตื่นไอ้ตู้บ่ย่านวะ
ลีลาจังเลยเนี่ย
ตื่นอยู่บ่ย้านเด้เมื่อกี้นี่ว่ามันงูเว้ยนี่เด้แมงละงำเห็นอีหลีครับผม
เอาได้เห็นเด็กๆเห็นงูตายอยู่ตรงนู้นไหมมีงูด้วยแบบในน้ำนี่
นี่แมงละงำ
เอาน้ำ
ลูกไก่ฟาดตาย
โอ้มันมีมันมีลูกมันพร้อมเด้เอียนนี่เยอะเลยนี่เห็นบ่นี่นี่นี่
เอา ไปฟาด
ลูกเอียน
โอ้เมียนเมียนอีดีเสียของเอ้าพลิกลงน้ำพลิกลงน้ำ
ฟาด โอ้นั่นนั่นด้วยนี่ ฝั่งนี้ด้วย
แม่นไปซิดลงน้ำไว้
เมียนเมียนเมียนสิลงน้ำไว้มัน
ไม่ ไม่จิ้มเขียวด้วย
โอเค
นี่
อ๋อหอยมันจะเหยียบ
เดี๋ยวเอาหอย
นี่ไงมัน
ดีอีหลี
มีหลายตัวเลย
นี่ในตีน
นี่เด้
<laughs> ไม่จิ้มเขียว
ปล่อยปล่อยลงน้ำไปซิดลงน้ำ
เอาลองเถาะเยี่ยมมาดู
นี่ครับต้มเป็ดปลาไหลกำลังจุฟืนเลยครับผม รับรองสดมากสดๆใหม่ๆครับผมจากสระเลย
นั่งบขสเดินสาย ใจลอยไป คิดถึงฝั่งคอแก้วตาที่รัก ในอ้อมแขนจนเช้า เธอคือขวัญใจคนเดิมกอดทีสองทีก็ เมา
รูปปั้นปะ
แม่ช่อกัญชา ถ้างานร้องเพลงไม่มี จะไปหนุนตักคนดี มัน
มาแล้วครับกินต้มมาม่าเหมือนกันครับ
ความรัก เสียดายที่จนเงินทอง
มันเล่นเป็นตอน
เลยไม่สม
ใส่ไข่จบเลย
ไปดูกับพี่พี่มา
นี่ขาดบ่ได้คือต้องใส่ไข่ครับผม
อ๋อน้ำแข็งก็ยังอยู่นี่ที่
มาม่าปูนา กุ้งสด
อยู่บอกไม่
พอดีพอดีอยู่นี่ มันมันมันเสียบอีดีเลย
อืมมาม่าปูนา
มันเสียบ
เพราะว่าเฮากินหนองที่มันแซ่บทุกคน
แล้ว
เฮากิน
แต่เป็นว่าเฮา
ก็ที่เด็ดต้องขอบคุณ
บ่แม่น
กินบ่เฮากินบ่มีมารยาทบ่แม่น
น้องๆครับวันนี้หาปลาไหลกับ หอยไปฝากเดี๋ยวต้องหอยสิเอาไปฝากแม่ให้แม่ก้อยให้เบิ่งเด้อครับมื้อนี้
บ่เฮาก็บ่กินตัว
เออยายตึงเฮ็ดเป็นตาแซ่บอีหลีเดะเลาเฮ็ด
ครับมาแหงมาจังเข้ามาที่นี่
ผู้เฒ่าเก่าเลาเฮ็ด
เดี๋ยวจะปรุงเพิ่มครับยังใส่เครื่องปรุงเลยนี่เดี๋ยวขออนุญาตใส่เครื่องปรุงก่อน มีของหวานเป็นข้าวต้มครับผม
เริ่มสาดออกมาเลย
ขาดบ่ได้ครับต้องใส่เครื่องปรุงมาม่าลงไปอีก
หลุดปากไปเลย
อืม
ไปหาเด็กน้อยมาอีก
ถึกหมดพร้อม
มันเป็นรส
หลุดปากไป
มันเป็นรสอัน
เรียง
น้ำตกด้วยครับผมเนี่ยเป็นรสน้ำตก
กินเหล้าอีก
บ่แม่นเด็กน้อยแหม
อกหักอีกแล้ว
ปูนาน้ำตกกุ้งครับมีกุ้งสด
บ่ได้อกหัก
บ่
แต่อยากแบบว่า
อืม
เอากิน
นี่ครับแล้วก็
กิน กินให้เบิ่งสิบ่
อิ่มแหม
บ่อิ่ม
เดี๋ยวเราจะสดกันคำ
เขา
อยากกินเหล้าคือกัน
ใหญ่ๆ
อ้ายต้องกินคำใหญ่ๆโอะๆแหม
พอแล้วมั้งนี่
ของข้อยน่ะ
น้ำตกแบบเปรี้ยวๆ
เบียร์เลี้ยวได้
โอ้
โทษครับ
เอ้ย
กินเหล้าเลี้ยวบ่ได้เลย
นี่แหละของแท้ต้องสีดจี๊ดๆสิละ
อาบ อาบคน
เดี๋ยวไปกินเบียร์
มื้อหลังอ้าย
กินเบียร์
อ้ายต้องไปบ้านน้องเด้อสิเฮ็ดสูตรเด็ดสู่กินเลย
นี่เครื่องปรุงเพิ่ม ขอบคุณครับผม
บรรยากาศ
นี่รับปากไว้เลย
แต่ว่าบ้านตาอยู่อั่นข้างทุ่งเลยอะถามไอ้เหลี่ยมน่ะ
ที่เป็นยังไงเดี๋ยวรอมึงครับ
อือหือ
มาม่า
เอียอิหยัง
ซุปกระดูกหมู
คันเขียว
แล้วก็ปูแล้วก็กุ้ง
ซิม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 
เดี๋ยวผมจะเอานี่ลงผสมกินลองเบิ่งดูครับผมเดี๋ยวสิ
แฮ่งเอฟซีเลย
เออ
สูตรเป็นคำหนึ่งเลยนี่
ซิมก่อนแหม
ขอบคุณเห็นน้องเขาหาอยู่
เออบ่กิน
ยกเทียนึงนี่ได้สองสามตัวด้วยครับนี่แสดงว่าน้องแบบโอ้ยขอบคุณนะครับผม
คนละคนเลย ลูกงามอีหลีวะ
บ่เอาสิกินต้มมาม่าแหม
สุดยอดเลย เก่งมากขยันมากครับ
อยากกินต้มมาม่าวะ
อัน
แต่ตัวนี้นะที่ตอนผมเห็นแล้วนี่ใหญ่สุดในงานนี่ครับนี่ เจ๋งไหม
รู้แล้วว่ามันที่ว่า
ไข่เละๆ
เสียง
กลิ่นหอมมากๆ
เดี๋ยวลองเบิ่งกันครับนี่ครับปูทะเลด้วยครับนี่ อยากหน้าเขาเนี่ยครับ
ถ่ายทอดสด
แต่อันนี้เอานี่ให้ให้น้องก่อนเห็นน้องมาฝ่ออยู่นี่หลัง
บ่ได้มี
เอามามาแล้วอุ้ย
อัน เดี๋ยวเอาจังไห้ที่หลังกันเลยครับ สุดยอดเลย
หายแล้ว
เห็นเห็นกับตาเลยนี่เห็นบ่
หายแล้ว
ต้มโค้งไปเลยสิคะ
การการ
ก็ใช่ไงก็เลยต้มโค้งอ่ะล่ะ
นี่แหละครับสุดยอดแล้วครับนี่
คนละคำไหม
เห็นกับตาเลย
ว่าเอายาวๆเลยแหละครับคนละคำละ
อื้อหือ
ไอ้ไอ้โน่อย่าหันกล่องมานี่เด้อ
นานเป็นไดมีกินรสปูพร้อม
อืม
เจ้าหันมาปุ๊บอันขาน้องทั้งชีวิตเลยเด้อ
แซ่บมากเลย มาครับเดี๋ยวกินกันเขาเอิ้นยังนี่
เย็น
อิน
เย็นเย็น
ขอคำเดียวไปเลยครับนี่
เสียมากไหมมหาศาลเลยนะเนี่ย
เย็น
ไอ้โน่ กล่องคือเข้าไปเต็มๆวะ
เฮ้ยบ่อยากเห็น
นี่ครับผมจับมากเลย
ไม่เอา
ฝีมือน้องต่างครับอืม
เดี๋ยวถูกด่านำเราไหม
อันนี้ไว้อยู่ด้วยครับนี่โอ้ใครเนี่ยนึกนะ
กลัวเฮ็ดหยัง
บ่
ตาย
บ่มักก็บ่ต้องเบิ่งอะแหม
เอ
เบิ่งแล้วบ่ด่าผู้อื่นเบิ่งเฮ็ดหยัง
อ ขอบคุณครับที่แบบมีคนจริงจังนะมึงมาเนี่ย
บ่แม่นอ้ายข้อยบ่มักอีหลีเดะ
ครับ
บ่มัก
นะครับกินเลยครับกินเลย
ไปด่าเขาเฮ็ดหยังนั่นแหม เจ้าของเฮ็ดบ่ได้คือเขาด่าเขาทำไมอะแหม
อืม
เจ้าเจ้าของปัญหาเราเฮ็ดหยัง
มีคนแบบน่ารักครับผมน้องเขาแบบ ธรรมดาครับสำหรับผมบ่ซีเรียสครับบ่ซีเรียสเรื่องแบบนี้
บ่เข้าใจบ่อ้าย อีหลีเดะบ่เข้าใจเป็นคนที่แบบว่า
แต่วันไหน
เอา
เป็นคนขี้สงสัยอีหลี
มาม่ามากินหน่อย
เดี๋ยวหัวเราถ่าย
<laughs>
ไว้แกกินก่อน
คลิปอยู่นะ
เห็นแกกินแล้วหิวแล้ว
คือเฮ็ดเต็มที่แล้วเป็นหยัง
หิวแล้วบ่
ด่าทำไมอะแหม
จัดเลยครับนี่
เอาถือถ้วยไหม
ถ่ายคลิปก่อน
เอา
ให้เราถ่ายคลิปก่อน
เออก็รู้อยู่เขา
ยกเด้อ เอาตัก
ยกเลยครับยกเลย
ก็บ่ให้เรามาเห็นแบบว่าเรา
ที่นี่ให้ดูก่อน
ตักเองเหรอ
มาสัมผัสเองเรารู้แหม
ตักสิ
นะครับ
อืม
ลองดู น้องหยังก่อนครับ
<laughs> เอาตักพร้อมกันเลยอะ
ตะ
น้องตาครับน้องตาทางสมเด็จมาเล่นนำมื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาถ้วย
นี่
นี้
เอาเอาตักพร้อมกันก็ได้นะ
อีหลีเดะอ้าย บางเทื่อแบบ
มันเป็นความจริงที่น้องเขาว่าแหละแต่ผมที่บ่โต้ตอบเพราะว่าผมว่าอยากให้รู้ว่า
เป็นหยังต้อง ต้องปั่นแหมอ่านคอมเมนต์
เราผิดพลาดเรื่องใดแม่นครับ แต่ว่าผมว่า
โทษที
ก็เฮ็ดไปตามธรรมชาติครับแต่ว่าบางคน
เห็นนี่
ยิงเข้าตา
นี่แบบสิอาศัยหม้องแบบว่าเราบ่ปากบ่เว้าก็ด่าด่าอย่างเดียว
บ่เข้าใจน่ะแหม ตรงจุดนี้ เป็นหยังบ่ตอบ ญ้อนหยัง นี่ล่ะที่เขาข้องใจนี่ล่ะ
อ๋อ ที่ผมบ่ตอบผมว่าคำตอบผมมันรุนแรงครับ ผมแบบตัดสินใจบ่เว้าดีกว่าครับ
อืม
เพราะว่าเราแบบ
นี่ล่ะตรงตรงเลย
เป็นคนที่แบบ คนดีอยู่ครับ แต่ว่าคำบ่ถูกต้องเราก็บ่ได้เฮ็ดหยังที่มันผิดหาย
แฮก
เราก็อยู่ซื่อซื่อดีกว่า เราไปโต้ตอบมันอาจจะเป็นแบบจุดประกายคนให้คนเว้าให้เราไปเรื่อยเรื่อยซื่อซื่อ
เอา เอามา อ่ะ
นี่คือว่า เอ้า มันคือบ่ตอบล่ะ
งั้นเรา
อั่นบ่แม่นบ่ว่าอั่น
แต่หั้นเว้าเรื่อยคือเก่า
น้องสิเว้าอิหยังเด้อ อั่น ไอ้โน่
ครับ
ว่า มึงคือบ่ตอบล่ะ เอ้า ก็สิตอบหาพ่อบ่แต่พ่อมึงยังบ่ตอบจั่งซี้แหม
แสดงว่าเราผิดบ่ครับคันบ่ตอบนะครับ แม่นครับ
หมดไรอยู่
ไม่ไม่
<laughs> เจอของแท้ครับ
เจอของเทียแล้วครับ
คำคำนี้ต้อง
มันบ่แม่นอ้ายข้อยข้องใจตั้งแต่ตั้งแปดปีตั้งแต่อ้ายเลาทันได้ดังน่ะแหม
ต้องบังคับมันต้อง
ด่าเขาเฮ็ดหยังน่ะแหม เจ้าของเฮ็ดดีส่ำใดแหม
<laughs> มา drama เลยครับผม
ได้ครึ่งเขายังน่ะแหม
แต่ขอบคุณน้องเขาเป็นแบบ
จริงจังดีวะ
ที่ผมบ่ตอบบ่ด่าผมว่าการเรานิ่งนี่การเรานิ่งนี่เราให้เกียรติสังคมส่วนรวม
เป็นคนที่ข้องใจแบบ
สังคมใหญ่ เราสิบ่โต้ตอบเขาเจ้าครับ แบบว่า เออ เราผิดบ่ผิด อั่น บางเที่ยเราอาจจะบ่รู้จริงครับ เรานิ่งไว้ดีกว่า
แต่อ้ายเลานิสัยดีอีหลี
ครับผม
เมียนอยู่
ต้องมาสัมผัสเอง
จักไอ้ดูผิดหยังเนาะผมก็บ่เข้าใจผมก็บ่เข้าใจดีวะ
ไม่
คลิปแบบว่า เออ ตัดสินใจอ้ายเลาเป็นแบบนั้น มันบ่แม่นคนเราน่ะ
หลังอาน หลังอานอยู่ไหนน้อนี่ โว้ยหลังอานอยู่นี่เอง
ผมก็ บ่บ่บ่
ลองอะ
เร็ว
ผมบ่กล้าแซ่มากนำแล้วนี่
อ้าปากไหมลูก อ้าปากไหมลูก
ๆบ่น้องเขาอยู่ไสเมื่อกี้นี่
บ่ บ่ไล่หนีมันเกิน
ไปแล้วไปนานแล้วเด้
ถ้าเอิ้นมาบ้านผม เอาไปไสวะ
เดี๋ยวก็มาล่ะ
อีหลี
อืม
เดี๋ยวก็มา
พริก
ความจริงความถูกต้องมันมีในของมันอยู่แล้วครับผม คนอื่นสิทำร้ายเราจั่งใด ความถูกต้องมันมีอยู่แล้วครับบ่มีปัญหา
บักพริก อ่ะบักพริกชนกัน
ชน
บ่ยอมแพ้ไอ้นู่นหรอกเว้ยมื้อนี้เตรียม
ขอบคุณบรรยากาศหนอง
กินน้ำพริก
บ่แม่นบ่แม่น
แก่นทรายครับมื้อนี้
แบบนี้
เตรียม
ได้ได้กุ้งคือกันนี่อยู่นี่
เอาเส้นก่อนเด้อ
เดี๋ยวอ้ายให้มันเตรียมน้ำเปล่าไว้ให้ผมก่อนเด้อ
ขอบคุณน้องแฮกน้องสร้างครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่บ้านนี้ครับ
ชนครับอ้าย
ชน
มึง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 เตรียมน้ำเปล่าให้กูเด้อให้กู
โอ้ยพริกหายอ่าโซน
ไหวบ่ทางนั้นสร้าง มา
โซนแต่พริกว่ะ
บ่เอาแล้วนั่นบ่เอาแล้วนั่น
เส้นเบิด
เรื่องอื่นคือมักเผ็ดร้อนแรงแท้
บ่เอาเรื่องนี้บ่
เผ็ดดีปะ
บ่สู้บ่สู้บ่ขอสู้
เอ้ย เนียนเนาะเจ้าเนาะ
ยอมแพ้ยอมแพ้
พริกเลเวลนี่มันบ่คือพริกกับกินกับ อั่น จานแฮกมื้อนั้นเด้อครับผมนี่
บ่
<laughs>
บ่เติมแล้วเออผิดผิด
แฮกเกอร์ นุกเกอร์
อืม ครับ น้องเขาเป็นน้องได้น้องน่ารักครับ
ยังเรื่อง
เชฟเด้อ
มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
รูดใส่พร้อมติ
หูนี่หู
เดี๋ยวมันชิมเด้อ
แม่นครับ ต้องจัดหน่อยแล้ว ทั้งหัวทั้งหัว
ลูดเข้าไปเลยเหมือนเส้นเลยบรุดบรุดเลย
แต่ แซ่บอีหลีครับบ่อยากหยุดเลยเด้อครับผม
บ่พอใจดิ้นไปตายพู้น เสือกอยู่นาว่าจั่งซี้
<laughs>
บ่อึด
เดี๋ยวอ้ายเอากุ้งให้
เอาพริก <laughs>
โอ้ย
เอาพริก
อืมกุ้ง
กุ้งกุ้ง
กุ้งกุ้งกุ้ง
เดี๋ยว อาชนะมาเลยมาหาเลย
นี่ครับอีกสองตัวแบบล้วนๆเลยนี่
เมนูนี้ให้
อ๋อ
ให้สองกะโหลกสู้อั่น
เนี่ยได้มีอีก
ใส่อั่นบักทันบ่ได้
นี่แต่ผม อืม
ครับผม กุ้ง กุ้ง
อันนี้กุ้งแท้เมื่อกี้กุ้งปลอมเหรอ
นี่นี่ของแท้ต้องกินปูของโตไง
ครับผมกุ้ง อันนี้อันนี้กุ้ง
เออ กุ้งที่แฮกมัน
สุภาพรครับอันนี้
อืม
ไม่มันเอา
ลำสิ่งครับ
เขาเป็นปูดอง
ไว้ไหน
คันคันคันกุ้งนนทิยานี่เป็นเพียง
เอ้า
ไหน
ของเอ
อ๋อพี่พี่ป่ะ
เปิดใจให้กี่เราแน่โอ้คนละเพลง
ไว้สิ เฮ้
เอา
ผิดลิขสิทธิ์
มัน บ่แม่นเด้มันบ่แม่นเด้มันคนละเพลง
อ้ายอ้ายขาย อั่น
อันนั้นเน็ตอันนั้นเน็ต
ล่าเลิศ หันกล้องไปทางพู้นแหม
ทางไหนครับ
โคตรอยากอายเขาเจ้าแหม
เราเป็นหยังครับกลางใจดี
ล่าเป็นคนที่ว่า
จริงใจครับ ความจริงคือความจริงครับผม
เข้ากล้องบ่คือเจ้าของอะแหม
อายกล้องแต่ปากก็ยังไม่หยุดพูด
คันแข้วแทนเลาอะ
โอ้ไอ้นี่มันเป็นสายเฉพาะ
ตำบักหุ่งแบบใส่ถุง คลุกเอาเลย
มันเป็นสายเฉพาะ สายบ่เนี่ย
มะละกอเขย่า
มะละกอเขย่าครับผม
เอามา
อืมโคตรนัวปลาแดก แซ่บคือเอาครับผม
พิมพ์เจ้าคือหลายใจ
ทีเด็ด
พิมก็ไม่รู้
อ่ะใส่กุ้งส้ดใส่กระดูกหมูใหญ่
โอ ย บดโพดปีลึกปีล่ามแล้วพี่น้องเนี่ย
บ่เปื่อยบ่เปื่อยเอาแต่ประมาณก่อนก็ได้ครับเอ
หัวไม่เก่งใจแล้วคันนี้เพื่อกินนี่ก็ดี
อต้องแบบนั้นนะส่วนน้อยอยู่น้อยบ่รับโทรศัพท์
อื้อหือ
การครับ
เฮ็ด
เผื่อเป็นคนเอ็ดนี่คือ
สิเป็นกินปูนาอายเองอันนี้ฝีมือนี่
เฮ็ดอั่นเมนูอั่น
ชอบเมนูจั่งซี้อยู่แล้วปิดท้าย
บ่หมูเขย่าบ่ดีบ่
แซ่บบ่เดี๋ยวสิเฮ็ดสู่กิน
มาม่ากะละมังโอเคครับผมบรรยายเลงเพลงไปกันเรื่อยๆครับผม
ไปยำบักหุ่งปะเดี๋ยวสิเฮ็ดสู่กิน
มาม่าเขย่า